ตอนนี้เราอยู่ที่สวนไหนครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ อันนี้สวนกล้วยแม่สุธีนะคะ อยู่อำเภอเสิงสางนครราชสีมาค่ะ
ครับตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ปลูกกล้วยอะไรครับ
เอ่ออันนี้เป็นกล้วยหอมทองปทุมค่ะ
อืม
เป็นพันธุ์กล้วยหอมทองปทุม แต่ปลูกที่เสิงสาง ใช่ค่ะ
ครับ ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยประมาณกี่ไร่
อันนี้ประมาณน่าจะสิบไร่ค่ะ สิบไร่แต่เราแบ่งครึ่ง ครึ่งละห้าไร่ เพราะว่าปลูกห้าไร่สองเดือน อย่างเช่นปลูกห้าไร่มกรามีนาแล้วก็ปลูกอีกห้าไร่ เพื่อให้ผลผลิตได้ออกทั้งปีค่ะ ใช่
พาชมสวนหน่อยได้ไหมครับ
โอเค
ที่
พาชมสวน
แนะนำหน่อยอะไรเป็นอะไรเนี่ยครับ
อันนี้
ตรงนี้
อันนี้สังเกตสังเกตกล้วย เราจะมีทำสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ
อ๋อคืออะไรครับเนี่ย
อันนี้ อันนี้คือสัญลักษณ์การตัดปีค่ะ สีการตัดปี
อ๋อ
ใช่ สีขาว อันนี้สีแดง สีขาวนี่น่าจะมาก่อนสีแดง สีขาวน่าจะพร้อมตัด
ครับ
ตัวนี้สังเกต
สีขาว โอ้สีขาวเนี่ยคนตัดแล้ว
ใช่ลูกมันจะใหญ่ก็คืออย่างเช่น ตัดปีวันที่หนึ่งกุมภา
ครับ
อีกเจ็ดวันก็จะเป็นสีแดงอะไรอย่างเงี้ย เราจะตัดทุกทุกทุกเจ็ดวันค่ะ ใช่ จะมีสีเขียว สีส้ม เดินดูได้
เขามีระยะการปลูกยังไงครับวางระบบอะไรยังไง
เอ่อ ความห่างของต้น ปกติแล้วจะปลูก สี่ร้อย สี่ร้อย ต้นต่อหนึ่งไร่
ครับ
ประมาณนะคะ เราก็จะใช้ความกว้าง ความกว้างระหว่างแถวก็ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง เมตร ส่วนระหว่างต้นก็ หนึ่งจุดเจ็ด ประมาณนี้ค่ะ
อืม
ใช่ แล้วก็จะเป็นที่นี่เราจะใช้ระบบน้ำหยดทั้งหมดเลย แล้วก็ระบบโซลาร์เซลล์ ใช่ค่ะ
แถวนี้มันจุดไปขุดบาดาลได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขุดบาดาลได้
น้ำมีตลอดปีเลยเนี่ย
มีทั้งปีค่ะ ที่นี่น้ำดี
เออครับ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ก็บางส่วนก็เริ่มตัดแล้วใช่ไหมครับ
ตัดแล้วค่ะ ส่วนนี้ตัดไปได้ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ส่วนนี้ อันนี้ชม
โอ้
ต้องให้แฟนมาเปิดให้ดู <laughs> ค่ะ
ไม่เป็นไรครับเอาแค่นี้ก็เห็นแล้วแหละว่าโอ้ลูกสวยมากครับ
ใช่ ใช่ อันนี้จะเป็นเชือกที่กำลังจะตัดคือสีนี้สัญลักษณ์สีฟ้าค่ะ
สีฟ้านี่คือตัดได้เลยใช่ไหม
ใช่ เพราะอายุครบ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ วันแล้ว ใช่ เนี่ย มันก็จะมีแบบหลายแบบ ให้ดู ใช่ ส่วน
แต่
ค่ะ
คุณภาพประมาณไหนครับที่เราทำเนี่ยครับสามารถที่จะ
ตัด
ขึ้นห้างได้เลย
ขึ้นห้าง ส่วนมากห้างจะเริ่มคัดที่น้ำหนัก หนึ่งจุดแปด ถึง สาม เป็นส่วนใหญ่ สามกิโลค่ะ ต่อหวี เป็นส่วนใหญ่ เพราะว่า จะไม่เน้นไซส์ใหญ่มาก แต่ถ้าแบบว่าห้างที่เขา อยากได้ไซส์ใหญ่ อย่างเช่น สามถึงสี่ เขาก็จะแจ้งเรามา เขาจะระบุมาเลยแต่ก็เป็น
ครับ
หนึ่งจุดแปด ถึง สาม ถึง สามจุดห้า นี่เป็นไซส์มาตรฐานที่แม่ค้าต้องการค่ะ ใช่ เป็นไซส์มาตรฐานคือไม่ใหญ่มากขายง่าย